หลังจากนี้สองสัปดาห์ฉันจะต้องเข้าร่วมปราบปรามปีศาจ ถึงตอนนั้นนายเองก็ต้องไปด้วย แต่ค่าตัวกระหม่อมแพงนะพะยะค่ะ คิดเหรอว่าฉันจะจ่ายค่าตอบแทนแบบสมน้ำสมเนื้อให้กับคนที่พยายามจะฆ่าฉันเมื่อกี้นี้ อย่าลืมสิว่าที่นายยังมีชีวิตอยู่ได้เป็นเพราะความเมตตาของฉัน เดี๋ยวการค้นหาก็น่าจะจบลงแล้ว เพราะงั้นรออยู่ใกล้ๆจนกว่าจะถึงวันปราบปรามก็แล้วกัน โล่งอกไปทีเพคะที่องค์ชายปลอดภัย นี่น่ะถูกกับจนคมมากเลยนะ คอยดูแลอยู่ตลอดเลยเหรอ ก็ตอนเบื่อเบื่อนะเพคะ พอพกเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเวลาออกไปข้างนอก ถ้าซ่อนเอาไว้ในกระโปรงก็ไม่มีใครรู้แล้ว พระองค์อยากลองดูหน่อยไหมเพคะ ไม่ละ เพราะฉันไม่มีเรื่องให้ต้องแต่แรกแล้ว ถูกลืมซะงั้น เราเองก็ออกไปดีกว่า แสงไฟนั่น ดูเหมือนจะใช่องค์ชายจริงๆครับ อะไรนะ องค์ชาย ขอประทานอภัยพะยะค่ะ เป็นเพราะกระหม่อมที่ไม่คอยมองให้ดีเอง ทำให้คาดกับองค์ชายไปจนได้พะยะค่ะ กระหม่อมค้นหาทั่วทุกซอกทุกมุมของหมู่บ้านแล้ว แต่ก็ไม่พบก็เลย ฉันไม่เป็นไรแล้ว ลุกขึ้นเถอะพะยะค่ะ ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นหรือพะยะค่ะ ฝุ่นบนเสื้อผ้า เปล่าหรอกไม่มีเรื่องอะไรทั้งนั้นแหละ มะ ไม่มีเรื่องอะไรสินะพะยะค่ะ แล้วทำไมพี่ถึงไปอยู่กับพระองค์ได้กันล่ะ แล้วไหนจะเสื้อผ้านั่นอีก เออเรื่องนั้นน่ะ ดูสีหน้าแล้วจะบอกว่าถ้าพูดออกไปเป็นเรื่องแน่สินะ ดูยังไงก็น่าสงสัยชะมัด อุ้ยตาย แบบนี้เราจะไปงานเทศกาลสายกันนะ รีบไปกันเถอะน่า พี่น่ะไปเปลี่ยนชุดก่อนเลย ส่วนองค์ชาย ฉันไม่เป็นไร แค่ปัดฝุ่นออกก็พอแล้ว ถ้าอย่างนั้นคำกล่าวอวยพรเองก็คงจบแล้วเหมือนกัน ถึงจะช้าไปหน่อย แต่มาลองเดินเที่ยวกันให้เต็มที่สักหน่อยไหม เพคะ หา มาเทศกาลทั้งทีก็ต้องกินแล้วก็สนุกให้เต็มที่สิเพคะ ช่างเถอะ แค่นี้ก็พอจะรู้แล้วว่าบรรยากาศเป็นยังไงน่ะ รู้อะไรกันเพคะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคงเอาแต่ยืนใจลอยอยู่ข้างๆ เอาแต่ยืนอย่างเดียวงั้นเหรอนั่งด้วยต่างหาก ยังไงก็เถอะ เป็นเทศกาลแรกทั้งทีก็ต้องสร้างความทรงจำดีๆไว้หน่อยนะเพคะ เธอนี่ไม่กลัวเลยหรือไง อาจจะมีคนที่พยายามจะทำร้ายฉันเหมือนกับหมอนั่นอยู่อีกก็ได้นะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่เพคะ ในเมื่อเมื่อกี้ก็รับมือได้ เท่ขนาดนั้น และหม่อมฉันก็ยังเชื่อว่าองค์ชายจะต้องชนะอย่างแน่นอนด้วยนะเพคะ มือสังหารที่ไอซ่าส่งมาน่ะไม่ได้รับมือง่ายๆแบบวันนี้ทุกคนหรอกนะ ทั้งที่รู้ว่าฉันกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ทำไมถึงยังสบายใจอยู่แบบนี้ได้อีก ไม่รู้จริงๆเหรอว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปตัวเธอเองก็จะต้องเข้ามาพัวพันเรื่องนี้น่ะ ดูท่าจะไม่มีความกลัวเหลืออยู่เลยนะ แปลกจริง เพิ่งเคยเจอคนแบบเธอเป็นครั้งแรกเลย ถ้างั้น จะให้ถามเรื่องนี้อีกกี่รอบดีเพคะ ว่าที่จริงแล้ว เพราะอยากไปเทศกาลกับหม่อมฉัน เลยแซงว่ามีเรื่องต้องทำ แล้วรอจนจบการกล่าวคำอวยพร จนถึงตอนนี้ไม่ใช่หรือเพคะ ใช่ไหมเพคะ มา ไม่ใช่นะ อะไรเพคะ ที่ว่าไม่ใช่น่ะจริงๆ ก็อยากไปไม่ใช่หรือเพคะ ไม่ใช่ว่าตอนนี้เขินจนทำตัวไม่ถูก เพราะถูกหม่อมฉันเปิดเผยความในใจหรอกหรือเพคะ หม่อมฉันกังวลมากกว่าเดิมซะอีก เพราะกลัวว่าองค์ชายจะเจอกับเรื่องอันตรายแบบนั้นอีก ถ้าเที่ยวเตะไปไหนมาไหนตามลำพัง แล้วอีกอย่างคนพวกนั้นคงไม่เที่ยวโผล่มาปองร้ายใคร ซึ่งซึ่งหน้าในที่ที่มีคนเห็นหรอกไม่ใช่หรือเพคะ หรือเพคะ และหม่อมฉันเองก็ไม่ใช่คนที่จะยอมถูกกระทำเฉยๆด้วยหรอกนะเพคะ เพราะงั้นเลิกคิดเรื่องน่าหนักใจพวกนั้นแล้วไปสนุกด้วยกันเถอะเพคะ เอาละนะ ขอโทษค่ะ ขอทางหน่อยค่ะ เพราะคนเยอะเลยเดินตามไม่ค่อยทัน ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วสินะ จับมือ หม่อมฉันไหมเพคะ อะไรนะ ทะ ทำไมถึงจะจับมือผู้ชายอื่น ถ้าไม่อยากจับก็ไม่ต้องจับเพคะ หม่อมฉันแค่เห็นว่าพระองค์เดินตามไม่ค่อยทันน่ะเพคะ เข้าใจแล้ว ถ้าจับข้อมือแบบนี้คงไม่เป็นไรใช่ไหมเพคะ ถ้าไม่ชอบ ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบสักหน่อย การแสดงหุ่นชักละไปดูกันเถอะเพคะ องค์ชาย เหลือเชื่อเลย พอเห็นว่าชอบอะไรแบบนี้แล้ว เด็กนี่มันเด็กจริงๆเลย เอเลียน เพคะ เมื่อกี้น่ะ ขอบใจนะ ฉันเป็นหนี้เธอ เป็นหนี้อะไรเพคะ เรื่องที่เธอช่วยชีวิตฉัน และยังช่วยเก็บเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ให้เป็นความลับกับมีไรอีก เรื่องนั้นหม่อมฉันเพียงรู้สึกว่ามันต้องทำอย่างนั้นเองเพคะ ว่าแต่ทำไมถึงต้องปิดเป็นความลับขนาดนั้นด้วยละเพคะ ฉันไม่อยากจะทำให้ครอบครัวของเธอต้องมาเป็นห่วงโดยใช่เหตุ เพราะในท้ายที่สุดฉันก็คือคนที่ต้องจากไปในอีกไม่ช้านี้ เรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ก็เป็นแค่หนึ่งในการข่มขู่นับไม่ถ้วนที่ฉันต้องพบเจอ ฉันแค่พยายามไม่ดึงใครเข้ามาพัวพันให้มากที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ เธอเองก็มีแต่จะตกอยู่ในอันตรายถ้ายังอยู่ข้างฉันไปเรื่อยๆแบบนี้ เพราะงั้นการอยู่ให้ห่างจากฉัน เพคะ ถ้าหากหม่อมฉันไม่เจอตัวองค์ชายวันนี้แล้วก็จะไม่เป็นเรื่องใหญ่มากกว่านี้หรอกหรือเพคะ หากแก้ปัญหาเพียงลำพังไม่ได้จะร้องขอความเหลือบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพคะ การเอาตัวรอดเป็นสิ่งที่ต้องมาก่อนนี่นา ยิ่งกว่านั้นองค์ชายยังมีอำนาจในการสั่งการผู้อื่นด้วยนะเพคะ แบบนั้นแล้วยิ่งในตอนหน้าสิวหน้าขวานก็ยิ่งต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันมากกว่าเดิมนะเพคะ และอีกอย่างดูเหมือนพระองค์จะเข้าใจอะไรผิดไป หม่อมฉันน่ะคือบุตรสาวแห่งตระกูลเอลิฟิตนักรบที่ยอดเยี่ยมที่สุดในจักรวรรดิเชียวนะเพคะ ไม่ใช่คนที่อ่อนแอจนยอมเป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่เฉยๆขนาดนั้นเด็ดขาด เพราะงั้นอย่าหวาดกลัวการได้รับความช่วยเหลือเลยเพคะ หากรู้สึกกดดันก็ยังมีหม่อมฉันอยู่ทั้งคนนี่เพคะ ถ้าหากต้องเข้าไปพัวพัน หม่อมฉันมั่นใจว่าเรื่องแค่นั้นยังไงเราก็ช่วยกันจัดการได้ แล้วอีกอย่างองค์ชายเองก็เพิ่งจะอายุสิบห้าเท่านั้น ยังไงก็ต้องการความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ เห็นเห็นนะเพคะ อย่ามาทำเหมือนฉันเป็นเด็กนะ ถ้างั้นเธอ ก็จะมาช่วยชีวิตฉันในตอนที่ฉันตกอยู่ในอันตรายอีกอย่างนั้นเหรอ แง่อยู่แล้วเพคะ หม่อมฉันจะไม่หนีและจะช่วยชีวิตพระองค์ให้จงได้ นั่นละเพื่อผลประโยชน์ที่นายจะได้เป็นจักรพรรดิในภายหลังและก็จะได้หลุดพ้นจากไอซ่ายังไงล่ะ อยากพูดอะไรหรือเปล่าเพคะ สะดุ้ง ปะเปล่า ว่าแต่ไม่มีอะไรที่อยากได้เป็นของตอบแทนเหรออะไรก็ได้ คิดไม่ออกเลย งั้นถ้าเป็นสิบล้านเอิกเมื่อกี้นี้ได้ไหมเพคะ เป็นอีกวันที่มีเรื่องมากมาย แต่ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่สนุกสำหรับใครบางคน เป็นเพราะเมื่อวานได้ออกไปเที่ยว หลังจากไม่ได้ออกมานานเปล่านะ ถึงได้เพลียขนาดนี้ เจอตัวพอดีเลย พี่สาวผู้เลอโฉมตลอดกาลของผม ทำไมวันนี้ถึงได้ดูสวยกว่าทุกวันเลยนะ เข้าเรื่องมาเลยเถอะ งดงามเหลือเกิน รู้จักท่านชายบารอนเฮลิกใช่ไหม ที่เคยเจอกับผมบ่อยๆ เมื่อก่อนน่ะ จะไม่รู้จักได้ยังไงก็เพื่อนเล่นการพนันของนายนี่นะ ยังไงก็เถอะเจ้าเด็กพวกนี้ทำตัวแก่แดดกันนักนะ ถ้างั้นพรุ่งนี้ช่วยออกไปกับบารอนเฮลิกสักวันไม่ได้หรอ ไม่เอา ทำไมฉันต้องไปด้วย แค่จะบอกให้ไปกินมื้อเที่ยงด้วยกัน แค่นั้นเองนะ หมอนั่นบอกว่าจะยกหนี้ให้ ถ้าพาฉันไปแนะนำอย่างนั้นเหรอ คุยกันดีๆ เถอะนะ คุยกันก่อน อย่าตีผมเลย มีที่ไหนกันที่เอาพี่สาวมาหากินน่ะหา โอ้ย โอ้ย พอแล้ว แค่นี้ให้กันไม่ได้เหรอพี่ พี่เองก็ควรออกไปเจอผู้ชายบ้าง ก่อนที่จะแก่ไปมากกว่านี้ ใช้อะไรมองถึงได้บอกว่าท่านชายเฮลิกเป็นชายหนุ่มกันหา เด็กกว่าฉันตั้งสามปีเชียวนะ อายุเท่านั้นน่ะ ก็ถึงวัยแต่งงาน พอดิบพอดีกันทั้งคู่แล้ว ไม่ได้ ทำไมไม่ได้ล่ะ ลองฟังเหตุผลก่อนสิ เพราะมีคนที่ชอบอยู่แล้วละมั้ง เอาแต่ตื้อไม่หยุดแบบนี้เลยต้องกูเรื่องให้จบจบไป อะไรกันคะใคร เอาเวลาที่ไหนไปคบกับเขาเศรษฐีรูปหล่อสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบ โดยที่ผมไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แล้วหมอนั่นคือใครกันแน่ แหมก็ความลับจ้า ถามว่าใครไงเล่า คนที่พี่ชอบน่ะ หนวกหูหน้าไปไกลๆเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้วบอกว่ามีหรอกเหรอ เพราะไม่อยากช่วยนายไงเล่า มาแล้วหรือเพคะ อะไร เป็นแบบนั้นจริงๆด้วยสินะ ตอนนั้นไงผมว่าแล้วเชียว ผมน่ะสังหรณ์ใจแปลกๆกับทั้งสองคนตั้งแต่ตอนที่องค์ชายหายตัวไปแล้ว จับฉันให้ได้สิ อย่างที่คิดไว้เลย แอบคบกันแบบลับๆ แล้วก็มีความสุขกันอยู่สองคน ใช่ไหมพี่ โอ้ย ถ้างั้นก็คิดแบบนั้นไป แล้วก็ล้มเลิกความคิดที่จะเอาพี่สาวตัวเองไปหากินได้แล้ว พี่นี่ก็ไม่มีจิตสำนึกเอาซะเลย องค์ชายอายุเท่าฉันนะ ห่างกับพี่ตั้ง พี่ตั้งห้าปีเชียวนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ องค์ชาย องค์ชายทำอะไรกันแน่ พี่สาวของกระหม่อมถึงได้ตกหลุมรักพระองค์ หมดใจขนาดนี้น่ะพะยะค่ะ ก็องค์ชายรูปโฉมงามซะขนาดนี้ ขอประทานอภัยที่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องของท่านทั้งสองพะยะค่ะ องค์ชาย แต่กระหม่อมเองก็มีเหตุผลส่วนตัวที่ต้องไปพบกับท่านชายเฮลิกนี่ของผมถึง นายหมายถึงหนี้แพ้การพนันเหรอ กะกระหม่อมเองก็ไม่ได้อยากมาถึงจุดนี้หรอกพะยะค่ะ พอเป็นจำนวนเงินก้อนโตคงจะลำบากน่าดูเลยนะ คงไม่ใช่ว่าจะช่วยมิไลปลดหนี้หรอกนะ เป็นภาระเปล่าๆ แต่เรื่องแบบนั้นน่ะไม่ใช่ว่าต้องชดใช้คืนด้วยร่างกายของนายหรอกหรือไง ก็คงต้องเป็นแบบนั้นละ ผมเกลียดทั้งคู่เลย เออ อะ จริงด้วย มิไลทำตัวน่ารำคาญใจน่ะเพคะ โปรดอย่าเข้าใจผิดนะเพคะ เมื่อกี้น่ะเป็นแค่เรื่องที่กุขึ้นมาเท่านั้นเอง หม่อมฉันไม่ได้ชอบพอองค์ชายนะเพคะ ฉันไม่เข้าใจอะไรแบบนั้นผิดหรอก จริงหรือเพคะ โล่งอกไปที หม่อมฉันไม่ชอบคนเด็กกว่าน่ะ ฉันก็ไม่ชอบคนแก่กว่าเหมือนกัน